ทาทารับแยกทางพี่หมอ ปิดฉากชีวิตคู่ หก ปี เหลือเพียงสถานะพ่อแม่น้องเร หลังจากที่มีข่าวลือตั้งแต่ต้นปี สำหรับคู่ของนักร้องสาวอมิตาทาทายังกับหมอฉัตรดุล ว่ามีแววจะเลิกรากันไปแล้ว แต่กระนั้นมีคลิปครอบครัวอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมลูกชาย น้องเร ออกมาสยบข่าวลือ จนกระทั่งมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตว่าฝ่ายชายนั้นได้เปลี่ยนชื่ออินสตาแกรมจากที่เคยใช้ชื่อทางครอบครัวว่า ทาทามอเร เป็นชื่อเร เดอะร็อกเก็ต ขณะที่ทางด้านอินสตาแกรมของทาทาก็ไม่มีภาพของสามีแล้ว โดยส่วนใหญ่จะโพสต์รูปของลูกชาย ก็ถูกตั้งข้อสงสัยในความสัมพันธ์อีกครั้ง ล่าสุดนักร้องสาวก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวเป็นครั้งแรกในรายการเจ๊คิมกินรอบวง โดยทางเพจวันบันเทิงได้เผยคลิปบางส่วน ซึ่งทาทาเผยว่ายอมรับว่าเลิกรากับสามีแล้ว ปิดฉากชีวิตคู่ หก ปี เหลือสถานะเพียงพ่อและแม่ของน้องเรเท่านั้น โดยทาทาได้เผยว่าจริงๆ คนๆน่าจะทราบเยอะแล้ว แต่ไม่ได้มานั่งพูด เราแยกกันตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ แล้ว ทั้งนี้เมื่อถามว่าเราจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม ทาทาว่าก็ไม่ใช่ เพราะว่าอดีตสามีก็ยังช่วยเลี้ยงลูกอยู่เหมือนเดิม ถ้าให้ทาทาลงรายละเอียดมันคงไม่ใช่เรื่อง คนเราจะเลิกกันไป แต่งงานกันแล้ว ลูกกันแล้ว มันคงไม่ใช่เรื่องเดียวกันหรือสองเรื่อง ที่ทำให้เรามาเลิกกันมันต้องเยอะ แต่สำหรับตัวทาแล้ว ทารู้สึกว่าชีวิตมันสั้น เราควรที่จะต้องมีความสุขกับมัน ควรจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างมีความสุข คิดว่าเราสองคนจบกันด้วยดี ก็นั่งคุยกันด้วยดีว่าเราต่างเป็นพ่อและแม่ที่ดีของเร เราหยุดโฟกัสที่เรื่องของเราและมาโฟกัสที่ลูกกันดีกว่า ทั้งยังว่าในที่สุดแล้วคนนอกไม่เกี่ยวกับเราเลย เขาไม่ได้มาอยู่ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย ฉะนั้นเราจะแคร์คนรอบนอกหรือแคร์ความรู้สึกของเรา ในที่สุดแล้วทารู้สึกว่าทาต้องมี energy ไปเลี้ยงลูก ไปมอบความสุข เวลาร้องเพลง ถ้าหลังบ้านทาไม่โอเค แล้วคุณหมอก็ไม่โอเค ไม่รู้ว่าเราจะฝืนกันไปทำไม แต่วันนี้เราสามารถคุยกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ เพราะเราจบเวลาที่เรายังคุยกันได้ ตัวทาเองจะให้มานั่งพูดหรือเปล่า ประกาศเรื่องนี้ ทาก็ไม่อยากพูดบ่อย เพราะว่าวันนี้ที่ทาพูดก็จะตกไปถึงลูก